เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่กับเราอีกแล้วกับ Bleach Bleachbravesouls ครับผม วันนี้มันมีตู้ Gacha ใหม่มาครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาเปิดกัน นี่ Gacha โทชิมิสึ เราจะมาลุ้นเอาอุราฮาร่า เอานี่ครับสวัสดีครับ โทษขอโทษที่มาช้านะ นี่ตัวละครคุโรสกิอิชิน พ่ออิจิโกะแล้วก็หัวหน้าโคมามุระนะครับผม ก่อนอื่นครับ เราจะมาดูโฆษณาเพื่อ เป็นการถือเคล็ด <laughs> ไป เอาละครับ ดูตัวแรกก่อนเลยละกัน Gacha โฆษณา <laughs> ซุยฟง มา ลุยแล้วครับผม ผมจะกดทั้งหมดห้าครั้งนะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรพอดีครับผม เอาอุราฮาร่ามาให้ได้สัก สามสี่ ตัวแล้วกัน การันตีสี่ดาวขึ้นไป ไป ชื่อ เฮ้ย บินสามตัวแล้ว สีส้ม ปฏิเสธ นั่นแหละครับผม โอ้โห อุนอูเอะ น่ารักจังเลยครับผม จงสาปแช่งความอับโชคของตัวเองเถอะ ที่ต้องมาเจอดาบของข้า คุโรสกิโคกะ เอ้ย คุจิกิโคกะ
ようこそエクスキュージョンへ。
โอ้โห ตะกี้คูกะ นี่คูโกะ สุดยอดเลยผม สี่ดาวอีกแล้ว ห้าดาวมีสักตัวปะ
天才
น่ะ เรียกข้าว่าอัจฉริยะแล้วกัน แหม่ อัจฉริยะจริงแล้ว ไซเอลอพอลโลเนี่ย เดี๋ยวผมไปรัวๆเลยแล้วกันครับผม สี่ดาวอีกแล้ว อือหือ จิโอเวกา เรียบร้อยครับผม ได้ห้าดาวมาตัวนึงแล้ว นี่นะผมจะเห็นได้ว่ารอบแรก สิบ ตัวนั้นมีห้าดาวอยู่หนึ่ง แล้วก็สาม สี่ดาวอีกสามนะครับ ที่เหลือสามดาวหมดเลย ต่อครับ ต่อ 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 เรายังไม่ได้สามตัวหน้านี้เลยครับผม ผีเสื้อบินหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ดาว ห้าดาวมาแล้ว ยังไง โอ้โห ตัวเดิมเลย โอ้โห เป็นอะไรกับโคกะ ผมจะไปเร็วๆเลยนะ ถ้าเกิดเช่นว่าไม่มีบทพูดอะไรอย่างเงี้ย อือหือ อืม เรียกได้ว่า เหมือนจะเกลือหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ว่า เอาเถอะไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยรอบที่สามรอบที่สาม มันต้องได้บ้างแหละฮะโธ่มันจะไม่ได้เลยเหรอเป็นไปไม่ได้ รอบที่สามครั้งที่แล้วเกลือครั้งนี้ ปฏิเสธสักหน่อย ปฏิเสธไม่ปฏิเสธด้วย โอ้ย งั้นผมไปเร็วๆเลยแล้วกันครับเพราะอันนี้มันน่าจะมีแต่สามดาวโอ้ปู่อีกแล้วปู่มาอีกแล้ว อือหือกิมจอ กิมจอ กิมจออีกตัวไหม
平和のためには
อ๋อ
やむなし。
นึกว่ามีกิมจอมาทีเดียวสามสี่ตัว จะงงมากว่าทำไมมาทำไมกิมจอ เออแต่เวลากดอย่างเงี้ยที่ผมสังเกตดูนะ พอกดห้าครั้งรวดอะครั้งที่สามอะจะเป็นครั้งที่เราจะได้แต่สามดาวสี่ดาวอะห้าดาวจะไม่ออก เนี่ยครั้งที่สี่ไป ไอ้พวกนี้มันการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวอยู่แล้วไง ไหนหนึ่งสองอ่ะพีเซตัวที่สามห้าดาวปฏิเสธนั่นแหละ เออ อุ้ยนึกว่าจะไม่ได้ห้าดาวกับเขาแล้ว
わしの後ろに立っておれ。
มายืนข้างหลังข้าโอ้โหโคมามุระซาจิน มาอีกตัวไหมโคมามุระอีกตัวเลย จริงอุราฮาร่ามาหน่อยเถอะ
私はレンジが元気よく手を挙げる姿。
เอ๊ะข้าชอบเลนจิตอนยกมืออย่างแข็งขัน แม่ ลูเคียร่างไอ อีเวนต์ไอสคูอะใช่ไหม
アランカル踏んでし、
อารันคามาได้สิบเอ็ด
シャブロン。
อืม
食いちぎれ。
ตัวเดิมครับผมจิโอเบก้า จงสะบั้นอีกแล้วครับชูเฮ ได้ห้าดาวมา สามตัวแต่ว่าเป็นช้ำซ้ำตัวหนึ่ง จะเรียกว่าเกลือไหมอะ ครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปเปิดสองร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยเพราะจะหมดละผมจะมาเปิดอันนี้ก่อน Gacha Brave Souls นี่ครับผมแก้เคสเปิดไปเลยเจ็ดใบ มีชึบ อ้าวบินตัวเดียว โอ้โห Gacha Brave Souls นี่มันไม่มีอะไรเลยเหรอ เออมีอะไรผมกดข้ามไหมนะถ้าเกิดออกมาสีเนี้ย นี่ไง โอ้โห เหมือนล้างเคราะห์ไปแล้วครับผม มา สองร้อยห้าสิบ โอกาสได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และการันตีหนึ่งตัว การันตีหนึ่งตัวแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย มาหน่อยสิมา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  ชึบบินมาตัวเดียวเดียวโดดอีกแล้ว ชึบ อึบยังไง อืมตัวแรก ชุดอาจจะน่าตื่นตาไปหน่อยสำหรับสมองอันเล็กจิ๋วของเจ้าก็ได้นะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้โห มายุริ เออ และดูท่าจะ อือหือ แย่แล้วครับผม
じゃあ久しぶりにあれをやるか。
เต้นไอ้นั่นระวังเพลงเหรอ โอ้โห สะท้อนเป็นไซตามะเลยเนี่ย อิคาคุ โอ้ย อิชิดะอุริวอีกแล้ว หมดครับผมงานนี้ เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษที่มาช้า เออ เอ็งมาช้า ช้ามาก อุราฮาร่าคิสึเกะ มาแล้วครับผม นี่แหละ มาอีกตัวเลยไหม โถ่เอ้ย มายูริอีกแล้ว หมดแล้วมั้งเนี่ย ผมอยากได้สักตัวหนึ่งอะ มีไหม ไม่มี เอาเถอะครับ ได้มาสองตัวก็ยังดี แต่แม่ แคปหนึ่ง แคปหน้าจอยหนึ่ง อ่า นี่แหละครับผม ก็จบกันไปแล้วกับการเปิด Gacha ก็นะครับ ใครที่อยากได้ตัวอะไรอย่างผมอย่างนี้ก็ลองไปเปิดได้ครับผม แนะนำว่า step ที่สามมักจะเกลือเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น step สุดท้ายก่อนจะเปิดเราควรจะเปิดอะไรไปก่อนครับผม step ที่สี่เนี่ย เสร็จ step ที่สี่ปุ๊บเราเปิดอะไรอย่างอื่นขึ้นไปก่อนเลยครับผม แล้ว step ที่ห้าเผื่อจะได้ของดี นี่เดี๋ยวผมจะออกมาโชว์หน่อย อยากรู้ว่าตัวละครเป็นยังไง ตอนนี้พวกลูเคียพวกอะไรที่ผมได้มาครั้งที่แล้วผมก็พยายามปั้นอยู่เนี่ย ยังปั้นไม่ค่อยขึ้นเลย โอ้โห โอ้โห มายุริ มันตัวใหญ่จังละ โอเคครับผมก็จบกันไปกับการเปิด Gacha ฮาเฮรอบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องเริ่มเก็บเพชรใหม่อีกแล้ว มีอยู่สิบเอ็ดอันเอง ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือไม่ก็บอกเทคนิคการฟาร์มเพชรกับผมได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย